โอกาสทองของธุรกิจไทย เปิดรับสมัครสถานประกอบการเข้าชิงรางวัลอุตสาหกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก้าวสู่ความเป็นเลิศระดับประเทศ กระทรวงอุตสาหกรรมเชิญชวนสถานประกอบการทั่วประเทศเข้าร่วมสมัครเข้ารับคัดเลือกรางวัลอุตสาหกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด The Prime Minister's Industry Award สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติและผ่านการคัดเลือกจะได้รับประกาศเกียรติคุณและโล่รางวัลเกียรติยศจากนายกรัฐมนตรี เพื่อยกย่องและเชิดชูองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการดำเนินธุรกิจ พร้อมสร้างภาพลักษณ์ในเชิงบวกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เป็นโอกาสสำคัญในการตอกย้ำศักยภาพขององค์กร และก้าวสู่ความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรม เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ในรางวัลอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็เป็นรางวัลที่ที่เรามอบเป็นรางวัลเกียรติยศนะครับระดับสูงสุดของของภาคอุตสาหกรรมจริงในภาคอุตสาหกรรมมีหลายรางวัลก็จะมีมีหลายมุมมีจากหลายหน่วยงาน แต่รางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลอันดับหนึ่งของของประเทศนะครับก็มอบโดยท่านนายกรัฐมนตรีเอง ก็จะมีอุตสาหกรรมที่ที่เยี่ยมที่สุดหนึ่งโรงในแต่ละปีมีแค่โรงเดียว ซึ่งปีที่ผ่านมาก็เป็น Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดที่โรงงานเกตเวย์ที่มีท่านท่านดรสิริพงษ์นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องได้รางวัลแต่ละประเภทมาไม่น้อยกว่า สาม รางวัล รางวัลแต่ละประเภทก็เราจะมีรางวัลดีเด่นนะฮะมีทั้งหมด เก้า รางวัล แล้วก็มีของรางวัลรางวัลขนาดทั่วไป แล้วก็มีรางวัลขนาดเล็กอีกสี่รางวัลนะครับก็ต้องบอกว่าเขาต้องเก่งอย่างน้อยที่สุดต้องเก่งที่สุด สาม ด้าน แล้วก็ในในมุมที่เก่งต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยก็ต้องมีความสมดุลในการที่จะช่วยให้ประเทศก้าวไปได้อย่างยั่งยืน